สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เขาก็ยังมีประท้วงกันอยู่นะคะ ก็อยู่ในบ้านก็ไม่อันตรายค่ะ ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังจะมีอีกวันหนึ่งนะคะ ประท้วงกัน ช่วงนี้ไม่แนะนำให้คนไทยที่อยากมาเที่ยวมาไซมารามาที่เคนยากันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลเขายังตกลงกันไม่ค่อยได้ เขาก็จะประท้วงกันแบบนี้แหละค่ะ พูดถึงมันน่าเสียดายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็น season high season สำหรับเคนยาที่ต่างชาติเขาจะมาเที่ยวกัน ก็จะนำเงินเข้าประเทศชาติ แต่ว่าคนก็ยังทะเลาะกันอยู่ ประธานาประธานาธิบดีก็เพิ่งได้ขึ้นเป็นก็ยังไม่ได้ทันทำงานเลย ก็มาประท้วงกันแล้ว เพราะว่าความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ แนะนำไม่ให้คนไทยมานะคะ ช่วงนี้ รอจนกว่าเขาตกลงกันได้ ถึงค่อยมา ช่วงนี้ที่มาไซมาล่าสัตว์เยอะมากค่ะ แต่นี่อันนี้ในรูปนี่คือที่นากูลูนะคะ เขากำลังเคลียร์ทางค่ะ ที่ไนโรบีก็โอเคแล้วล่ะทุกคน